จิตแพทย์กับนักจิตวิทยาต่างกันยังไง เห็นได้ชัดเลยนะคะ คือถ้าเป็นคุณหมอเนี่ยจิตแพทย์เนี่ยจะสั่งยาได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสารสื่อประสาท ยานอนหลับ ยาต้านเศร้าให้กับเรา แล้วถ้าคนไข้ท่านนั้นต้องการพูดคุย คุณหมอจิตเวชจะส่งไปให้นักจิตวิทยาในการพูดคุย ปรับเปลี่ยนอารมณ์ ก้าวข้ามอุปสรรค ก้าวข้ามความทุกข์ แล้วก็ปัญหาด้วยตัวเขาเอง เช่นนัก ซี บี ที หรือโค้ชทั้งหลายที่ Certify ถ้าเราเป็นภาวะซึมเศร้า เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะไปหาใคร เราสามารถไปได้ทั้งสองเลยค่ะ เพราะว่าถ้าไปหาคุณหมอ คุณหมอเห็นว่าสารสื่อประสาทนี่ drop ลงนะ จะต้องเสริม คุณหมอก็จะเสริมให้ และคิดว่าเราจะต้องไปคุยกับนักจิตบำบัดนะ คุณหมอก็จะส่งไปให้นักจิตบำบัด โดยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยไปหาคุณหมอ เพราะว่ากลัวคำว่าจิตเวช คนก็จะไปหานักจิตบำบัด นักจิตบำบัดก็จะพูดคุย แต่ถ้าเห็นใน stage ที่ว่ามันพูดคุยกันไม่ได้ ต้องใช้ยาในการที่จะกู้สารสื่อประสาทขึ้นมา นักจิตบำบัดก็จะส่งไปหาคุณหมอ เพื่อที่จะ treat ยาก่อน ดีขึ้นแล้วกลับมาคุยกันใหม่ กลับมาก้าวข้ามอุปสรรคกันใหม่ กลับมาหา goal เป้าหมายในชีวิตด้วยกัน ถ้ารู้สึกว่าตัวเองไม่แน่ใจ ลองไปหาฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าทั้งสองฝั่งเขาทำงานโคกัน